สบายดีท่านผู้ชมอันนี้บรรยากาศยามเช้าๆเนาะอยู่นครพนมเป็นงานมาตรการใหญ่อันหนึ่งของประจำปีหนึ่งของ เนาะอันน่ะนครพนมก็คืองานประจำปี เนาะพระธาตุพนมนี่นะ เนาะที่พาย่างเลาะเนาะไป เพิ่นก็มีตลาดนัดขายเครื่องขายของอันนี้ยามเช้าได้นี่ยามเช้า7 โมงเช้าเด้อ คันยามแลงคนสิหลายยามแลงมันถ่ายบ่ได้มันมืดเนาะ หรือมาถ่ายเอาตอนยามเช้าหมอกขามก็120 80สีทองนี่นะ คันสีทองละหวาน นี่ ชมบรรยากาศ ลอง นักท่องเที่ยวคนก็มา หลาย ส่วนหลายก็แม่นชาวพุทธศาสนิกชนชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศท่านน่ะเพิ่นมา นมัสการกราบไหว้บูชาเนาะ พระธาตุพนมนี่แหละถือว่าปีหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดเทื่อหนึ่ง ก็คล้ายๆกับอันน่ะวัดภูจำปาสักก็เฮ็ดพร้อมกันเด้อ ฝั่งลาวหั่นน่ะฝั่งสปป.ลาววัดภูจำปาสักก็เฮ็ดพร้อมกันเฮ็ดพร้อมกันหลายเด้ เนาะ ฝั่งลาวเพิ่นก็เฮ็ดเนาะ ฝั่งไทยพี่ก็เฮ็ด วัดภูจำปาสักก็เฮ็ด พระธาตุอีหยังอยู่คำม่วนนี่ก็เฮ็ดเขาเจ้า นี่
บ่อยู่นี่มันได้10ก้อน
เนาะ นี่แหละพระธาตุ พนม ย่างเลาะไปเลาะไป บ่ได้ถือเงินมาก็เลยว่าบ่ได้กินน้ำหมู่ อันนี้อ่านเด้อ อ่านให้ฟัง ซุ้มประตูเฮืองอาราม รักราษฎรเนาะ ราษฎรเนาะ อันข้าพเจ้าว่าผิดขอโทษขออภัยเนาะ พระครูศรีลาภิรัตมีได้สร้างซุ้มประตูโขงเนาะ เสร็จเมื่อพ.ศ. 2470 ได้ย้ายรูปเทพรักษ์สองตนนั่งคุกเข่าทับเท้า นางสองอุ้มเด้อ นางสองอุ้ม ตั้งอยู่สองทางเดินนี่เด้อ ตั้งอยู่สองทางเดิน ผินหน้าสู่แม่น้ำโขง เห็นบ่ อันนี้แม่น้ำโขงอยู่นี้เนาะ เพิ่นผินหน้าสู่แม่น้ำโขง เรียกว่านางเทวะ เป็นรูปยักษ์ชายหญิงเข้ามาไว้ที่ซุ้มประตูห่างจากฝั่งโขงมาประมาณ 100 เมตร อันนี้เพิ่นบูรณะใหม่เนาะ บูรณะใหม่เมื่อวันที่ 9 บ่ดี ธันวา พ.ศ. 2548 โดยพระราชศรีราชจารย์สำลี เจ้าคณะจังหวัดนครพนม รักษาการเจ้าอาวาสวัดนครพนมประธานเนาะ อันนี้ก็คือการเบื้องซ้ายเบื้องขวาเนาะ ซุ้มประตูเรื่องอาราม พระครูศิลาภิราชมีคิดสร้างเนาะ คิดสร้างขยายถนนข้างละ 1 เมตรยาวถึงวัดอัน345 เมตร แต่พ.ศ. 2467 หา 76 สิ้น 8,000 บาทเนาะ งบประมาณที่บอกด้วยทุนประชาชน พ.ศ. 2494 พูนดินขยายถนนข้างละ 5 เมตร สิ้น 84 94,000 กว่าบาท ลาดยางถนนเดิมสิ้นเอาบ่เว้าเนาะราคาเนาะบูรณะใหม่เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2548 โดยพระราชจารย์สำลี พระเจ้าคณะจังหวัดนครพนม รักษาการเจ้าอาวาสพระธาตุพนมเนาะ มะขามหวานก็หลายเนาะ นะหาย่างเลาะไปเลาะไป เนาะ
เอาหมวกมาหน่อย
สูงเนี่ยไปลองเบิ้ง
เกิดมาเที่ยว เกิดมาเที่ยว
ฮะก็เปิดหนัก อายุ
จุดเช็คพอยต์เนาะของ พระธาตุพนมนี่ถือว่า เป็นจุด ใหญ่นะอันหนึงนะ เจ้าจังสิบ่ได้ย่างไปไหนเมื่อยแล้วเนาะจังหน่อยก็สิมาย่างใหม่ ย่างไปย่างมาก็เลยว่าเมื่อยหั่นเด้อ ที่ตอน อีกจักหน่อยปั้นข้าวเช้าอย่างไรจังค่อยสิ มาไปตอนนี้มัน7 โมงได้7 โมง7 โมงป่ายตอนเช้าคนก็ลวงหลายเพราะว่า คนเพิ่นมักมากราบ อันนมัสการกราบไหว้บูชาหั่นตอนเช้าๆเพราะว่าอากาศมันบ่ ฮ้อนปานใดหั่นน่ะ นั้น วันนี้สิพาย่าง ย่างเมื่อย ย่างเลาะไปทางพี้ ทางบ่มีคนพี้ เนาะ เงียบเนาะ พี้ซั่นน่ะ กลับคืนมาทางเก่าพี้ซั่นน่ะ พี้ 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 เนาะ ย่างกลับคืนมาทางนี้ คนค่อยบ่มีหลาย <coughs> ยุติคลิปไว้ก่อนเนาะ มาเบิ่งอันอีกเทื่อหนึ่ง สองพระพุทธรูป นี่มีเนาะ มีเทพเทวา เดิมชื่อนางสุวรรณีเนาะ แล้วก็ แล้วก็เทพารักษ์ เดิมชื่อท้าวสุวรรณหาเนาะ สุวรรณนะ สุวรรณนะ นะหางเนาะ โอ้ย ถ้าข้าพเจ้าอ่านผิดขอโทษขออภัยเนาะ ยุติคลิปก่อนเนาะ โชคดี โชคดี